พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ด การทูลขอของดาวิด ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองอัลทัชชิต มิกธรรมบทหนึ่งของดาวิด เมื่อท่านหนีซาอูลที่ในถ้ำ โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะจิตวิญญาณของข้าพระองค์ วางใจในพระองค์ ข้าพระองค์ลี้ภัย อยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ จนกว่าภัยอันตรายเหล่านี้จะผ่านพ้นไป ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระเจ้า องค์ผู้สูงสุด ต่อพระเจ้า ผู้ทรงกระทำการทั้งสิ้นให้สำเร็จเพื่อข้าพเจ้า พระองค์จะทรงใช้มาจากฟ้าสวรรค์ และช่วยข้าพเจ้าให้รอดจากการเยาะเย้ย ของผู้ที่อยากกลืนข้าพเจ้าเสีย เสลา พระเจ้า จะทรงใช้ความเมตตาและความจริงลงมา จิตใจข้าพเจ้า อยู่ท่ามกลางเหล่าสิงโต ข้าพเจ้านอนท่ามกลางผู้ที่ไฟติดตัว คือบุตรทั้งหลายของมนุษย์ ฟันของเขาทั้งหลาย คือหอกและลูกธนู ลิ้นของเขาคือดาบคม โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ ขอสง่าราศีของพระองค์ อยู่เหนือทั่วแผ่นดินโลก เขาทั้งหลาย วางตาข่ายดักเท้าข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้า ได้ค้อมลง เขาขุดบ่อไว้ต่อหน้าข้าพเจ้า แต่เขาก็ตกลงไปเสียเอง เสลา ดาวิดสรรเสริญพระเจ้า โอ้ ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์มั่นคง จิตใจของข้าพระองค์มั่นคง ข้าพระองค์จะร้องเพลงและร้องเพลงสรรเสริญ จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย จงตื่นเถิด พิณใหญ่และพิณเขาคู่เอ๋ย จงตื่นเถิด ข้าพเจ้าจะปลุกอรุณ โอ้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ ท่ามกลางประชาชาติ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย เพราะความเมตตาของพระองค์ ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ ความจริงของพระองค์ สูงถึงเมฆ โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นที่เชิดชู เหนือฟ้าสวรรค์ ขอสง่าราศีของพระองค์ อยู่เหนือทั่วแผ่นดินโลก